สวัสดีครับ มาพบกับผมนายรักต้นไม้กันอีกเช่นเคยครับ วันนี้นายรักต้นไม้มีสาระและเกร็ดความรู้เกี่ยวกับการปลูกต้นไม้ช่วยลดและประหยัดภาษีที่ดินได้จริงหรือครับท่านผู้ชม เนื่องจากคณะรัฐมนตรีมีนโยบายนะครับที่จะเก็บภาษีที่เราครอบครองอยู่ครับท่านผู้ชม เนื่องจากทางภาครัฐอยากจะให้ประชาชนใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์นะครับ บางท่านมีที่ดินแล้วก็ไม่ทำอะไรเลยครับท่านผู้ชม ซึ่งเป็นของนายทุนนะครับ แล้วก็คนที่มีที่ดินที่เยอะนะครับ ก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์นะครับ ก็จะมาเรียกเก็บภาษีกับพี่น้องประชาชนแหละครับ แต่นะครับใครที่มีต้นไม้นะครับ ปลูกต้นไม้ ก็จะช่วยให้ประหยัดภาษีได้ด้วยครับท่านผู้ชม คลิปนี้นะครับ นายรักต้นไม้จะเอามาบอกกล่าวท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็ว่าประหยัดภาษีได้ยังไงเนาะนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ ก็จะประหยัดภาษีได้ร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับท่านผู้ชม แล้วทางภาครัฐก็จะลดหย่อนภาษีให้เป็นเวลา สาม ปีด้วยครับท่านผู้ชม เนื่องจาก <coughs> ถ้าใครไม่ปลูกนะครับ ต้นไม้นะครับ หรือทิ้งที่ดินให้เป็นที่รกร้างว่างเปล่าอยู่นะครับ ก็จะทำให้การเก็บภาษีที่แพงขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีนะครับสำหรับที่ดินหรือว่าคนที่ครอบครองที่ดินอยู่นะครับ ก็จะใช้ประโยชน์หรือว่าเห็นค่าของที่ดินได้มากขึ้นครับท่านผู้ชม นายรักต้นไม้จะลงรายละเอียดเกี่ยวกับการเก็บภาษีให้กับท่านผู้ชมได้ทราบในโอกาสต่อไปนะครับ แล้วก็อัตราการเก็บภาษีของที่ดินที่รกร้างว่างเปล่าหรือว่าไม่ทำอะไรเลย จะเป็นยังไงบ้างในคลิปต่อไปนะครับ วันนี้นายรักต้นไม้มาบอกกล่าวให้กับท่านผู้ชม หรือว่าเป็นข้อดีให้กับท่านผู้ชมที่กำลังปลูกต้นไม้อยู่ในที่ดินของท่านนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านที่กำลังปลูกต้นไม้อยู่นะครับ ว่าท่านปลูกต้นไม้ไปแล้วนะครับ นอกเหนือที่จะท่านจะใช้ประโยชน์จากต้นไม้ได้แล้วนะครับ ท่านยังประหยัดค่าภาษีในที่ดินของท่านได้ด้วยครับสำหรับวันนี้นายรักต้นไม้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ เจอกัน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ